สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง driver license นะคะว่าถ้าคุณเข้ามาในอเมริกาแล้ว คุณอยากได้ driver license หรือว่าคุณยังไม่มี driver license หรือว่าใบขับขี่ในสหรัฐอเมริกา คุณต้องทำยังไงบ้าง และมีหลักฐานอะไรบ้างนะคะ ข้อที่1นะคะ คุณต้องเป็น resident เนาะของแต่ละรัฐนั้น อย่างเช่นหนูอยู่รัฐเท็กซัสนะคะ คุณต้องมีหลักฐานว่าคุณเป็นบุคคลที่นี่ จะใช้จดหมายค่าน้ำค่าไฟอะไรก็ได้ค่ะ เอาไปให้เขาดูเนาะ แล้วก็บัตรประจำตัวของเรา แล้วก็ใบ insurance ของรถนะคะ ว่าคุณ register รถคันนี้แล้วแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญก็คือใบ insurance ที่เขาซื้อว่าประกันรถอะค่ะ เราต้องเอาไปให้กับศูนย์ ให้เขาดูว่าเรามีใบพวกนี้ แล้วคนที่อายุเท่าไหร่ขึ้นไปถึงสามารถมีใบขับขี่ขึ้นมาได้ ถ้าเป็นเด็กนะคะ อายุต้อง 16 ปีขึ้นไปเนาะ ในระหว่าง 16 ปีเนี่ยค่ะ คุณต้องไปเรียนกับโรงเรียน ถ้าอายุ 16 ถึง 24 ปีนะคะ คุณต้องไปเรียนที่โรงเรียนก่อน มันจะมีโรงเรียนสอนนะคะว่าต้องไปเรียนเนาะ แล้วก็ต้องเรียนขับรถอย่างน้อย 7 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ แล้วก็ต้องไปสอบค่ะ สอบใบขับขี่เนาะ ซึ่งโรงเรียนเขาจะสอนให้ถ้าคุณยังอายุไม่ถึงนะคะ แล้วจนกว่าคุณจะทำให้ครบเกี่ยวกับขั้นตอนที่เขาบอกให้คุณทำ คุณถึงจะได้ใบประกาศเนาะ เอาใบประกาศนั้นอะเอาไปให้กับศูนย์ เขาจะทำใบขับขี่ให้คุณอีกทีนึง หรือว่าถ้าคุณอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ ตัวนี้คุณจะไปเรียนเองก็ได้ หรือว่าจะไปขับเองก็ได้ แต่ส่วนมากเขาจะให้คุณไปเรียนก่อนนะคะ ไปเรียนการขับ แล้วก็ผ่านกฎเกณฑ์สอบใบขับขี่ให้ผ่านนะคะ คุณต้องผ่านตัวนั้นก่อนเขาถึงจะให้ เสร็จแล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยค่ะ ถ้าคุณ under 18 นะ อายุต่ำกว่า 18 เนี่ยค่ะ ก็จะ 16 เหรียญเนาะ วันหมดอายุก็จะเป็นแบบหลังจากวันเกิดของคุณ ถ้าคุณอายุระหว่าง 18 ถึง 84 ปีขึ้นไปค่ะ 33 เหรียญนะคะ วันหมดอายุก็จะเป็น 8 ปีค่ะ นับจากนั้นไปนะคะ จนกว่าจะถึงครบรอบของวันเกิดคุณค่ะ มันถึงจะหมด สมมติว่าคุณจะไปต่อบัตรใหม่ก็เหมือนกันค่ะ เขาเรียกว่า renew เนาะ ราคาเท่ากันค่ะ 33 เหรียญ แล้วก็วันหมดอายุก็เหมือนกันค่ะ 8 ปี จนกว่าจะถึงวันเกิดของคุณ ส่วนคนแก่นะคะที่มีอายุมาก 85 ปีขึ้นไปนะคะ เขาจะให้คุณเสียค่าใช้จ่ายแค่ 9 เหรียญนะคะ แล้วก็วันหมดอายุก็จะเป็น 2 ปีค่ะ หลังจากวันที่ทำนะคะ สำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ใช่ไหมคะ ถ้าไปเรียนนะคะ เขาจะให้คุณเรียน 32 ชั่วโมงนะคะ ในคอร์ส แล้วก็คุณต้องสอบผ่านข้อเขียน คุณต้องสอบผ่านการขับรถนะคะ ที่เขา require มาให้คุณทำ การขับรถแต่ละครั้งคุณต้องจ่ายเพิ่ม แต่ละครั้งที่คุณเข้าไปเรียนนะคะ อีก 25 เหรียญ เป็นการจ่ายสำหรับค่าถนนที่คุณไปขับนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกฎคร่าวๆค่ะ กฎคร่าวๆนะคะสำหรับการทำใบขับขี่นะคะ ในสหรัฐอเมริกา ก็ถ้าคุณมีหลักฐานอะไรครบ มีความมั่นใจ เรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือว่าเรียนรู้จากโรงเรียนนะคะ ถ้าคุณอยากไปสอบใบขับขี่ ก็สามารถไปที่ DMV นะคะ เขาก็จะทำให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วคุณก็รอแค่นั้นนะคะ ว่าคุณได้แล้ว แล้วก็คุณสามารถขับรถได้ถูกต้องตามกฎหมายในสหรัฐอเมริกาค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ